ส้มตำ ตำซั่วจ้า แล้วก็ ไก่ทอด ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่จ๋าจะกินส้มตำนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตำซั่ว ปีกไก่ แล้วก็อกไก่ทอด มาค่ะกินเลย ตำซั่วค่ะเพื่อนๆ กับไก่ทอด ผักก็มีผักเก่าผักใหม่นะคะ ผักบุ้ง <coughs> กะหล่ำมากับผัก มีมากับตำซั่วค่ะ คำว่าตำซั่วก็รู้อยู่แล้วว่ามีขนมจีน <laughs> มันก็ต้องแบบ อันนี้สั่งแบบแซ่บๆเลยค่ะ แม่จ๋าชอบนั่งเอียง อืม จีดจ้ะ ผักบุ้งนา อันนี้ค่ะพริก แม่จ๋าเป็นคนขี้ระแวง อ๋อก่อน จะไม่กินปีกแล้วนะ ก็ ไม่มีน้ำจิ้มเหรอ ใส่ แสดงว่า เห็นเรามากินกับส้มตำไหม ก็เป็นน้ำจิ้มแล้ว นั่งตรงนี้ปะ ไม่นั่ง ตำซั่วอร่อยมากเพื่อนๆ แต่กินคนเดียวมันก็อย่างนั้นแหละ หมายความว่า คุณลุงแกไม่ได้กินด้วย แกไม่ได้กิน ไอ้เนี่ย แกกินข้าวอะไรนะ ข้าวหมูแดงเหรอ? ข้าวหมูแดงหมูกรอบ อืม มีมะขามมะนาวด้วย ไม่น่าละเปรี้ยว อืม มะขาม อื้อฮือ ไม่น่าล่ะ เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบ มะนาวมันจะเปรี้ยวจี๊ด อันนี้มันเปรี้ยวแบบ อม อม อมเปรี้ยวอมหวาน อาจจะใส่น้ำตาลนั่นแหละ แต่หมายความว่า เปรี้ยวมะนาว กับเปรี้ยวมะขามมันไม่เหมือนกัน ความอร่อยก็เหมือนกันแหละ ความแซ่บ ผมฟู ถ่ายรูป ตอนแรกไม่ถ่าย หน้าปก หน้าปก ไก่อร่อยมาก ไก่อร่อยจ้า เฮ้ย อ้าว ลืมผัก ขออภัยที่คำใหญ่ <laughs> ผักบุ้งจีน ผักบุ้งนา แซ่บจี๊ดเลยพี่น้อง อืม ค่ะ โอ้ คลิปยาว ข้าว <coughs> อันนี้ส่วนอกไก่ โอเคค่ะเพื่อนๆ แม่กลัว แม่จ๋ากลัวคลิปยาวไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ วันนี้กินข้าวที่ห้องค่ะวันปกติจ้า ฝากคลิปกิน เอ็ม เค ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ comment พูดคุยกันนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป กดเลย กดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ